เออ
สวัสดีครับวันนี้ผมวันนี้ผมขังฟ้าคิดฟรีนะครับวันนี้ผมเก็บกดนะครับ
เอ้ย
มา
เจ็บ
หายูทูบเบอร์กัน
อีพี่ได้ผมขังฟุตกอนไว้
เอ็ม เจ ที วี ผู้ติดตามเท่าไหร่
เจ็ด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 
ถูกต้อง อิมิทาผู้ติดตามเท่าไหร่ อ่ะพี่เอาอะไรเลือกก่อนเลือกก่อน
สามหนึ่งหนึ่งหนึ่งยังไม่ทันหนึ่ง
ไม่ใช่
สาม
ไม่ใช่
เจ็ด
ให้คิดกับพี่พี่คิดอะไร
สอง
ไม่ใช่
มาพี่ขอ
อ๋อ
เอาช่วยช่วยอะไร
อ๋อ
อืมปากกา
อ่า
มาอย่าเพิ่งใช้ดิ
หยิบยังไงอ่ะ
อะไร
ไม่รู้
ไม่รู้
ช่องต่อไป
เฉลยหกล้าน
ช่องต่อไป
ช่องแจ็คแป๊บโฮ
สามสี่สี่ล้านจุดสาม
สามจุดแปดแปด
ถูกต้องสี่ล้านจุดสามแปดถูกต้องเอาอะไร
แปด สี่ล้านจุด เอาดินสอมาเหมือนเดิม
เอามาเอาปากกามาให้
เอาดินสอมา
เริ่มใช้ มีเวลาหนึ่ง
เฮ้ยไอพี่โกงไอพี่
สอง หนึ่งสอง
บอกว่าโกงเหรอครับ
สาม สี่ห้า
โกงเหรอ
แกงวะเนี่ย
หกเจ็ดแปดเก้าสิบ
โอ้ย ก็อย่ามัดนับเร็วเว้ย
สิบเอ็ดสิบสองสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ด
พี่โกงเหรอครับ
แปดสิบเก้ายี่สิบ ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่
เล่นอยู่เล่นอยู่เล่นอยู่
ยี่สิบห้ายี่สิบหก
เล่นนะเล่นยูทูบเบอร์
ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้ายี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสามสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ด
โอ้ มี
ต้อง
สามแปด
มือ
ยืน
สามเก้าสี่สิบสี่เอ็ดสี่สองสี่สามสี่สี่สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าห้าสี่ห้าเอ็ดเก้าสองเก้าสามห้าสี่ห้าห้าหกห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าหกสิบมาช่วย
อะไรก็นับเร็วอ่ะ
พี่อย่าโกงอย่าโกง
มาช่วย สามสองหนึ่ง
เอา
เจ็บปวด
ออก
จะช่วยเจ็บรัวช่วยอ้าวพอแล้วเจ็บพอแล้ว
มากเลย
เฮ้ยไม่ได้เรื่องว่ะ
มาแกะเองเลย เฮ้ยจะได้แล้วเอา
ใช้ปลายอ่ะเจาะ เออ อย่าเจาะแรงเดี๋ยวเดี๋ยวเจาะจากข้างใน
ออกแกเองเออ
เฮ้ยก่อนแกะยังไงอะ ไอ้ก่อนบ้าไหม
ไม่รอสักทีว่ะ
ไม่เจอแล้ว โหเละหมดแล้ว
ระวันเกะได้
เอ
รอไปก่อนนะครับคุณผู้ชม
โอ้โห
รอดูไปก่อนคลิปหน้ามันจะแก้แค้นอะไรผม พาไปอยู่กับปลาดุกก็ได้บางที
พี่ขอแก้แค้นกลับบ้าง
อะไร
มัดก้อนคิด
ไม่เชื่อโอ้ไม่ใช่
ด้วยเทปมาเลยโอ้โหเทปจะหมดแล้วแต่ว่า มัดให้ก้อนเล่นคนเดียว อี พีนี้
ห้า
อี พีที่เท่าไหร่
เออมาดิ
อี พี ที่ห้าก็เล่นคนเดียว อี พี หกคิดเล่นคนเดียว อี พี เจ็ดพี่เล่นคนเดียว
ห้าท้าเหรอ
ขาดิ
มา
อี พี แรกก่อนเล่นคน ตอนนี้ก่อนต้องเล่นกับคิด้
โอ
เฮ้ย อี พี อี พี ที่
ปล่อยเหรอ
อี พี อี พี ที่ สี่เอ้ย อี พี ที่ห้าก่อนเล่นคนเดียว อี พี นี่แหละ ถ่ายคลิปนี้เสร็จ
ไอพี่ไอไอไอก้อนหาหาหาที่ก่อนมัดไอก้อนเยอะหาที่ก่อนมัดเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่รู้หาไม่เจอ
หาหาหาเร็ว
ก็ไปนอนคนเดียวไป
หาเลย
ไหน
โหมันแกะยากจัง เฮ้ยเอ้ย
อ้าวไอ้ก้อนไอ้ก้อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มึงไม่อดทนเลยว่ะ เอามือออกไป
เฮ้ยจะแกะได้แล้ว
พี่เจ๋าละ
โอ้โหโคตรยาว
มันเป็นไรวะ
เจ็บมากเลย
อะไรก้อน
โอ้ว่าเหมือนกับ พี่ไปเอากรรไกรมาดิ
โหมันกันไกลเลยเหรอ
เฮ้ยไม่เอาไม่เอา
ไม่ได้
เอ้ยเอามือออกข้างนึง เราจะช่วยพี่ต่อ
ช่วยกินได้ก่อน
เฮ้ยเออออกแล้ว
ไม่ต้องทรมาน
เฮ้ยไปอีกอันนึง
มาช่วยไม่ต้อง
มาเนื้อนึงอย่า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 อ้าเจ็บไหมวะเนี่ยอ้าเจ็บ
เอาตีดอก
ทำเองทำเอง
เอาตีดอกไป
พี่ขอทำเอง
เอาตีดอก
พี่ขอทำเองอย่าไม่เอา
เอา โอเคนะเงาขังฟรีในห้องเลย
อย่าอย่าก่อนอย่า
ดูดูทรมานมา
โอ้ดูดิเหมือนจระเข้เลย
ดูไลฟ์
ครั้งหน้าใครจะแก้เคสก่อนอะไรมา
พี่
แก้เหรอ
มัดแน่นที่สุดในโลกเลย
ไม่ขังก่อนในตู้
บ้ามั้ง
เด่น
ตู้น้ำ
มาที่จะแก้แค้นก่อน
ว่า
ให้ก่อนเออขังคุกคนเดียว
ฮ่า
ให้ก่อน
อี พี ต่อไป ให้ก่อนขังคุก
ไม่พี่ขอก่อนเพราะพี่จะแก้แค้นก่อน
โอเค
ให้ก่อน
ขอนี้ขอลาไปก่อน พวกมันจะแก้แค้นช่างมัน